สวัสดีค่ะคลิปนี้จะโฮมกันไปหาแย่ไข่มดแดงนะคะเบิ่งเลยค่ะ อุปกรณ์การแย่ไข่มดแดงของยายโฮมไหมค่ะ หวานบ่ทันได้พอจักข้างอยู่ค่ะ อยากกินลาบไข่มดแดง อยากกินก้อยไข่มดแดงเคยเห็นบ่ค่ะเคยกินบ่ค่ะก้อยไข่มดแดงนะคะ บ่มีค่ะ บ่มีห้างมดแดง สวัสดีทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะอยู่ผู้เดียวกับเงาเงาๆแบบอยู่เงาเงาๆแบบ อยู่แบบเซ็งๆนะคะเด้อคิดถึงบรรยากาศหน้าห้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ค่ะ ว่าสิไปหน้าว่าสิไปหน้าไปเบิ่งป่าตอนนั้นมันตายคือว่าตายกันเลยคือบ่ได้ไปมันไกลค่ะ หาเงี้ยไข่มดแดงบ่มีไข่มดแดงเลยค่ะกลับก็น่ะ ไข่มดแดงบ่มี บ่มีห้างมดแดงเลยค่ะ ก็เรียกโตนแท้ อุ๊ยแดดแห้งๆค่ะ แดดแรงมากเลย ก็ คนลางคนก็ว่า ไปเบิ่งปลาอั่นตอนสิเอาไปปล่อยแน่มันยังบ่ตอนยายโฮมสิไปตอนแรกเนี่ยแหละค่ะฮึสิไปเดี๋ยวนี้ก็บ่รู้ อุ๊ยไปเดินทางไปเบิ่งเลยค่ะเพราะว่า ไปเบิ่งอั่นปลาตัวนั้นว่ามันยังบ่ค่ะไปไปตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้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 พาของยายโฮมล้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 ม ยายโฮมว่าสิขี่จักรยาน ว่าสิขี่จักรยานมือเดียวย่านปากแตกค่ะ สวัสดีค่ะยายโฮมสิขี่จักรยานให้เบิ่งให้เบิ่งอันถนนนะคะ ไปเลยค่ะอันนี้สภาพทางบ้านเจโฮมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวผมขี่จักรยานนะคะ ไปหน้าไปเบิ่งป่าต้นว่ามันย่างบ่ค่ะ เบิ่งวิวไปนำทางนะคะเด้อทางไปหน้าเจโฮมนะคะ จะพาลมแล้วอีแม่ข่อย ขี่จักรยานมือเดียวนะคะ นี่แหละค่ะทางบ้านเจโฮมค่ะ ปิดก็นะค่ะเนาะเจ้าโฮมยานเจ้าโฮมผ้าลมค่ะ อาจจะปากแตกนะคะ โฮมยานไม่โฮมผ้าลม เจ้าโฮมชี้กับยานมือยานผ้าลมนะคะ สวัสดีค่ะบัดนี้ก็มาหอดหน้าแล้วนะคะนี่ค่ะ ไปมือนี่ดอกคูณบานหลายแล้วค่ะ ให้ดูดอกคูณแบบชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะสีเหลืองอร่ามอุ้ยงามงามค่ะ ว้ายดอกคูณงามค่ะอันนี้น่าจะโฮมโยมสิมาเบิ่งป่าว่า มันย่างบ่ป่าที่มาปล่อยค่ะ ค่ะดอกคูณ อันนี้เขาเกี้ยวท่านเมิด อันเพิ่นก็มาไล่นกเนาะค่ะเนาะไล่นกที่ว่าเขาเกี้ยวว่าท่านเมิดมันมากินเขานกนกมันมากินเขา ผู้เฒ่าอยู่เฮียนเพิ่นนั่นมาไล่นกค่ะ มีปลาตายฟูจักตัวปะ บ่มีติ ก็เอามาปล่อยอย่างว่าตัวหนึงเรียกว่ามัน ปลาตองไหม
เอาไงปะ
ไว้ซ้ำสองนั่นโลพุ่นละ
เอาว่ามาไฟอย่างบอกไปละ
ยานตัวใหญ่โพด โอ้น้ำเขาร้ายแล้ว โอ้บ่ตายท่านว่าท่านว่าบ่ตายค่ะน้ำน้ำไหลก็เข้าได้ค่ะน้ำคันเป้งน้ำเขาไหลก็เข้าแล้ว โอ้บ่ตายบ่ตาย น้ำ มื้อนั้นมื้อว่าน้ำน้อยๆนึงมื้อนี้น้ำหลายแล้ว